ใน เนื้อหาสาระ
ครับ
หรือตรรกะต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยกับวันนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะมาก
ครับ
นะครับ เมื่อวันนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ปัญหามันเกิดจาก ภาคประชาชน
ครับ
ยังเป็นเป็นเป็นฝ่ายเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็มีความต้องการไปในทิศทางเดียวกันอันนี้คือคือคือจะมองเห็นเลยว่าวันนั้นนะครับแต่วันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้วันนี้มีหลายฝ่าย
ครับ คือวันนั้น ครับ ครับ ครับ
หลายพวก
ครับ
แล้วก็ในเนื้อหาหรือตรรกะต่างๆนั้นมีความแตกต่างกัน
ครับ
วันนั้นเนี่ยมันทิศทางเดียวกันหมด
ครับ
นะครับ สิ่งที่สิ่งที่วันนั้นน่ะนะครับมันมี สิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะมีความรุนแรง
ครับ
ตามข่าวสารนะกระบวนการข่าวสารของหน่วยข่าวกรองทั้งหลายเนี่ยรายงานมาตรงกันว่าในวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเนี่ยจะมีเรื่องของการใช้ความรุนแรงต่อกัน
อ่า ครับ ครับ ครับ
นั้นเป็นหน้าที่ของเอ่อผมในฐานะที่ดูแลเรื่องความมั่นคง
ครับ
เราคงไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมาสูญเสียชีวิตหรือสูญเสียทรัพย์สินเนี่ยเราคงไม่ยอมดังนั้นเหตุการณ์วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ที่สำคัญมากๆที่แตกต่างกับวันนั้นก็คือว่า แต่ละฝ่าย นอกจากมีมีมีความแตกต่างทางตรรกะด้วยกันแล้วยังยังมีมีพลังอยู่ในตัวของมันเองด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะครับวันนี้กับวันนั้นมันแตกต่างกัน
ครับ
นะครับดังนั้นเห็นว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วก็ทุกคนก็ มีความพอใจมีความสบายใจ
ครับ มีการให้ดอกมงดอกไม้กัน
นะครับ ดอกไม้ฮะมีความสุขกันแต่วันนี้ถ้าฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็มีพร้อมที่จะ ที่จะมีปฏิกิริยาในการโต้ตอบณวันนี้ถ้าเผื่อทหารจะทำการปฏิวัติเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมว่ามันไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะมันมีประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งมันจะไม่พอใจ
ครับ
มันก็จะทำให้สถานการณ์ของการปฏิวัติไม่มีทางเป็นผลสำเร็จและนำไปสู่การขยายความรุนแรงในประเทศ
ครับ
ทหารณวันนี้ต้องเป็นทหารของรัฐบาลและเป็นทหารในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง
สถานการณ์ที่ขนาดนี้จะมีชัตดาวน์กรุงเทพเรื่องอื่นเนี่ยนะครับ ฐานะที่ท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาทหารมาเก่า
ครับ
จะมีการรัฐประหารหรือการปฏิวัติเกิดขึ้นอีกไหมครับในประเทศไทย
ดังที่ผมเรียนไปในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าน้องๆเนี่ยมาคุยกันเยอะมาถามเรื่อง
ครับ
การปฏิวัติ
ครับ
ผมก็อธิบายให้ฟังว่าปัญหาประเทศเมื่อสมัยที่ปีหนึ่งเก้าเนี่ย
ครับ
เราสามารถทำการปฏิวัติได้ประชาชนเห็นด้วย แต่ว่าสมัยนั้นมันมีกำลังฝ่ายเดียว
ครับ
เรามีฝ่ายเดียว
ใช่ครับ
แต่วันวันนี้มันไม่ใช่นะครับมันมีกองกำลังอีกมันไม่ใช่หยุด
คือกลุ่มประชาชน
มีภาคประชาชนอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีมีการจัดตั้งที่ค่อนข้างดี
ครับ
ผมก็บอกน้องเขาว่ามันเขามีการจัดตั้งที่ดีนะ
ครับ
แต่มันถ้าเผื่อเราคิดว่าเราจะปฏิวัติขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่นึกเลยว่าประชาชนอีกไม่น้อยทีเดียวที่เขาไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติแล้วก็เกิดเคลื่อนเข้ามา
ครับ หรืออาจจะเป็นทหารเองด้วย
ทหารบางส่วนเองด้วย
<laughs> ที่ไม่สนที่ไม่เอา
ที่ไม่เอาด้วยนะ
อ่า ทำยังไง
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ผมบอกว่าเวลานี้ พวกเราไม่สมควรอย่างยิ่งในการที่จะคิดเรื่องนี้เลย
ครับ
นะครับถ้าเผื่อท่านรักประเทศรักพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็อย่ายุ่งเรื่องนี้ หยุดได้แล้ว
หยุดคิดเลย
หยุดคิดเรื่องนี้ได้เลย ผมก็มีความเชื่อมั่นครับว่าทหารเอง คิดอยู่สองเรื่องเหมือนกัน
ครับ
ประชาชนจะคิดยังไงก็ถอยหลังไปประชาชนจะคิดยังไงอันที่สองก็คือ ประเทศชาติจะเป็นอะไรอันที่สาม
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวท่านจะเป็นยังไง
ครับ
ณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทหารไม่ทำ
ครับ
เพราะทหาร จะทำอะไรเนี่ยมันไปกระทบ
ครับ
ไม่ทำครับผมยืนยัน